นะครับเพื่อนๆ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับผม สุดยอดไหมครับ ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามเช้าๆครับผม ก็มาเจอกับช่อง Street Food on Tour อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็นำเมนูแบบ แซ่บๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเมนู นี่ครับ กุ้งขาวกุ้งแม่น้ำครับผม ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับวันนี้ ตอนนี้กุ้งก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกกุ้งนะครับที่เราแกะออกเราก็จะไปต้มเอาน้ำซุปเพื่อจะเอาน้ำซุปมาทำเป็นน้ำต้มยำกุ้งของเรานะครับผม ก็จะมีหัวกุ้งเปลือกกุ้ง แล้วก็มันกุ้งที่หัวนะครับผม แล้วก็ผมจะใส่ดับกลิ่นด้วยตะไคร้ข่าทุบแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับผม เดี๋ยวเราไปต้มกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีฝรั่งผักชีไทยนะครับใส่ลงไปด้วยกันได้เลยครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแดงจินดาครับผม ตำพอหยาบๆนะครับเอาไว้ใส่ใน น้ำต้มยำของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกครับผมวันนี้จะต้องใส่2อย่างเลยนะครับผมกับมะนาวตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นนมข้นจืดครับ เพราะว่าเราวันนี้ทำสูตร น้ำข้นนะครับก็จะต้องใส่นมตัวนี้ลงไปด้วย ส่วนตัวนี้เป็นน้ำพริกเผานะครับผม วันนี้ใช้น้ำพริกเผาแบบหวานนะครับ ยี่ห้อแบบหวานนะครับผม ก็จะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลตัดลงไปนะครับเพราะความหวานก็จะได้จากน้ำพริกเผาตัวนี้เนาะจะทำให้เนื้อ น้ำต้มยำของเราเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรากผักชีทุบนะครับ ใบมะกรูดฉีก ตะไคร้อ่อนหั่น ฝอยนิดนึงนะครับผมเลือกเอาที่อ่อนๆเนาะ ตัวนี้เป็นหอมแดงบุนะครับบุให้แตกเลยนะครับเอามือกดลงไปกับเขียงเนาะนั่นนะครับเขาเรียกว่าบุครับผม <laughs> ตัวนี้ก็เป็นข่าอ่อนนะครับจะได้ขบเคี้ยว ตอนเรา กินต้มยำไปด้วยนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงต่างๆนะครับเราก็จะบอกในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเขียนไว้ ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้ดูและนำไปทำกันเนาะ โอเคครับทีนี้เราก็จะไปต้มตัวนี้ก่อน ต้มเพื่อจะได้เอา น้ำซุปก่อนนะครับผมไปกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ตั้งน้ำไว้นะครับเดือดแล้วเราก็จะใส่เปลือกกุ้งลงไปเลยนะครับ ไปต้มเอาน้ำซุปกันครับผม ต้มไว้ประมาณสัก10 นาทีครับผม ครับเพื่อนๆครับผม ครบ 10 นาทีนะครับต้มสัก10เลยผม นะฮะน้ำซุปเราได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกรองนะครับ เดี๋ยวขอยกไปกรองก่อนนะครับผม ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ได้น้ำซุปมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตั้งจนน้ำเดือดแล้ว เราก็จะมาใส่ชุดต้มนะครับผม เป็นชุดนี้ครับผม ก็จะมีข่าอ่อนตะไคร้อ่อนนะครับแล้วก็หอมแดง แล้วก็รากผักชีแล้วก็ใบมะกรูดครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับ เราก็จะต้มให้เดือดก่อนนะครับผม ก็จะมีน้ำมะขามเปียกด้วยนะครับประมาณสัก เอาสักกะว่า1ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ผมก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชาครับผม น้ำต้มเดือดแล้วเราก็จะมาใส่น้ำพริกเผาตามลงไปเลยนะครับ วันนี้จะใช้เยอะหน่อย เพราะว่าเราต้องการน้ำซุปที่เข้มข้นนะครับ เป็นสูตรต้มยำน้ำข้นจริงๆเลยวันนี้ จะมีบางสูตรนะครับที่เขาไม่ใส่ ผมก็เคยทำไปเมนูหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ใส่น้ำพริกเผานะครับ รู้สึกว่าจะทำไปเมนูหรือ2เมนูนี่แหละครับผม เขาก็จะใช้แบบ ข่ากระเทียมหอมพริกไปคั่วไปย่างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่โอเคเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้พริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแดงจินดาครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่มากหรือน้อยแล้วแต่จำนวนคนนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมจะเขียนไว้ใต้คลิปผมจะไม่บอกจำนวนนะครับผมจะบอกในคลิปว่า ควรจะใช้เท่าไหร่ดูที่จำนวนของคนจำนวนการเสิร์ฟนะครับผม ทีนี้เราจะมาชิมหน่อยนะครับ โอ้โหโอเคเลยครับผม รสชาติได้แล้วครับผม ครับเพื่อนๆครับผมรสชาติได้แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่กุ้งกันนะครับผม นะฮะ ใส่ลงไปได้เลยครับผม เห็ดฟางครับใส่ลงไปได้เลยครับ ใช้น้ำปลานิดนึงครับผม ใส่เกลือลงไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ก็จะคนนิดหน่อย เราจะไม่ให้กุ้งสุกมากนะครับผม นมข้นจืดครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่มากน้อยแค่ไหนก็ดู แล้วแต่ความชอบครับผม บังเอิญว่าผมชอบมากก็จะใส่เยอะๆหน่อย นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับผมทีนี้เราจะมาใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ชอบก็ใส่มากหน่อยไม่ชอบก็ใส่นิดเดียวนะครับผม แล้วก็ปิดแก๊สครับ ผมก็จะเติมมะนาวลงไปหน่อยนะครับผมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับผม จะเน้นน้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำข้นต้องการซดน้ำร้อนๆ <laughs> นะครับเพื่อนๆกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับผม สุดยอดไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูครับ นะครับเพื่อนๆครับผม ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้เนาะสูตรนี้รับรองว่า สุดเด็ดแน่นอนครับผม โดยเฉพาะเมนูต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นเมนูที่ดังไปทั่วโลกนะครับผม ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบ้านเรากี่ประเทศก็ต้องสั่งเมนูนี้แน่นอนแม้กระทั่งแบบ คนไทยแบบเราก็ต้อง เมนูนี้จะต้องอยู่ในเมนูอาหารโปรดแน่นอนครับผม ละครับเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Street Food on Tour ไว้ให้ด้วยนะครับทุกๆวันก็จะมีเมนูทำอาหารเนาะ ไม่หนึ่งก็สองเมนูมาแนะนำเพื่อนๆอยู่เสมอครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีเงินมีทองใช้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับผมใกล้แล้วนะครับ <laughs> ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่เมนูหน้าครับผมสวัสดีงามๆครับลาไปก่อนครับ